โลกที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วของฮอลลีวูด ความจริงที่น่าเศร้าของฮอลลีวูดคือ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งผ่านอายุอานามมามาก บางทีบทบาทการแสดงจะเปลี่ยนไปจากบทตัวละครหลักไปสู่บทบาทคุณแม่ของใครบางคน แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว นักแสดงสาวสวยมากความสามารถ และประสบความสำเร็จในวัย 40 กว่าๆ แต่ถึงอย่างนั้นก็ยังดูสวยแซ่บและมีเสน่ห์ พวกเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ในช่วงชีวิตที่ผ่านมาประสบความสำเร็จมากมายในชีวิตทั้งภาพยนตร์และซีรีส์ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tenconceptx นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ นักแสดงสาวสวยวัย 40 หลายคนก็ไม่ทำให้ผิดหวัง และยังคงดึงดูดผู้ชมด้วยความสามารถและความสวย และยังแสดงให้เห็นถึงความสามารถในการเป็นนักแสดงที่โดดเด่นอยู่เสมอ และนี่คือ 10 นักแสดงหญิงที่สวยที่สุดในปี 2023 ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป อันดับที่ 10 Kate Beckinsale Kate Beckinsale เกิดเมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 1973 ที่ลอนดอน ประเทศอังกฤษ เธอเป็นนักแสดงสาวชาวอังกฤษวัย 49 ปี ระหว่างที่เป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยออกฟอร์ด เธอเปิดตัวภาพยนตร์ในปี 1993 ด้วยเรื่อง Much Ado About Nothing หลังจากเล่นบทบาทเล็กๆ น้อยๆ ทางโทรทัศน์ Kate Beckinsale ที่โด่งดังในยุค 90 และคนดังในฮอลลีวูดที่เคยสร้างผลงานให้กับภาพยนตร์ฮิตหลายเรื่อง เช่น The Aviator The Last Day of Disco Underworld Joan Prisoner Daughter และล่าสุดในปี 2023 เรื่อง Fool's Paradise แต่บทบาทเซเลนที่โดดเด่นของเธอ ในแวมไพร์ในซีรีส์แอคชั่นสยองขวัญปี 2003 เรื่อง Underworld ทำให้เคทกลายเป็นชื่อที่โด่งดัง กลายเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆ เนื่องจากการแสดงสุดแกร่ง และการผสมผสานอารมณ์ และฉากแอคชั่นสุดมันอย่างคล่องแคล่ว ความนิยมของ Underworld ที่ทำให้เกิดภาคต่อหลายเรื่อง ซึ่งทำให้เคทมีชื่อเสียงในวงการฮอลลีวูด อันดับที่ 9 Jessica Alba Jessica Alba เป็นนักแสดงสาวสวยวัย 42 ปี เกิดเมื่อวันที่ 28 เมษายน 1981 ในเมืองโพโมนา รัฐแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในวงการบันเทิง Jessica Alba มีความสวย ความสามารถ และการปรับตัวอายุ 42 ปี ที่ยังคงได้รับความสนใจจากผู้ชม เพราะเสน่ห์ที่ชัดเจน และความสามารถในการแสดงที่ไม่ธรรมดา เธอชนะใจคนดูด้วยหนังหลายเรื่อง สาเหตุหลักมาจากคนดูคลั่งไคล้ความเซ็กซี่ และความสวยของเธอเมื่ออายุ 13 ปี เธอได้ปรากฏตัวครั้งแรกในโทรทัศน์และภาพยนตร์เรื่อง Camp Nowhere และ The Secret World of Alex Mack 1994 เมื่ออายุ 19 ปี เธอเป็นที่รู้จักจากการแสดงในซีรีส์โทรทัศน์เรื่อง Dark Angel ปี 2000 ถึง 2002 และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำ Jessica Alba นำแสดงในภาพยนตร์ฮิตหลายเรื่อง เช่น Sin City 2005 Machete 2010 Fantastic Four 2007 Sleeping Dictionary 2003 Stat 2014 Never Been Kissed Awake 2007 Into the Blue 2005 Miss Bin 2007 และ Mechanic 2 2016 อันดับที่ 8 Kate Winslet เคทอลิซาเบธวินสเลตเกิดเมื่อวันที่ 5 ตุลาคม 1975 เป็นนักแสดงสาวชาวอังกฤษ เจ้าของรางวัลออสการ์ สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม ในปี 2008 จากเรื่อง The Leader ในอ้อมกอดรักไม่ลืมเลือน ก่อนหน้านี้วินสเลตได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้ว 5 ครั้ง ได้รับการเสนอรางวัลลูกโลกทองคำ 7 ครั้ง ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอมมี่ รางวัลบัฟตา รางวัลแกรมมี่ และรางวัลของสมาคมนักแสดงอาชีพแห่งอเมริกา เธอแสดงบทบาทหลากหลายบุคลิก แต่เป็นที่รู้จักดี และได้รับคำวิจารณ์ที่ดีในการแสดงในบทบาทมาเรียนเดดวูใน Sense and Sensibility 1995 บทบาทโรสเดวิดบูเคเตอร์ในไททานิก 1997 บทชีวิตบั้นปลายของนักประพันธ์อังกฤษไอริสเมอร์ด็อกในไอริส 2001 บทเคเมทีน คูเชนกี้ใน Eternal Sunshine of the Spotless Mind 2004 และซาร่าเพียร์สใน Little Children 2006 เมื่อเธออายุ 22 ปี เธอสร้างสถิติเป็นนักแสดงที่อายุน้อยที่สุดที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ 2 สาขา สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเธอ คือการกลับมาของเธอใน HBO Go ยอดฮิต ภาพยนตร์เรื่อง Mare of Easttown ในปี 2022 เคทกลับมารวมตัวกับเจมส์คาเมรอน ผู้กำกับไททานิกอีกครั้ง ในอวตาร The Way of Water โดยร่วมแสดงในแฟรนไชส์นี้ในบทโรนัน ผู้นำกลุ่มเมดคายีน่าที่มีฐานอยู่ในน้ำ อันดับที่ 7 Salma Hayek Salma Hayek เกิดเมื่อวันที่ 2 กันยายน 1966 เป็นนักแสดงผู้กำกับโปรดิวเซอร์ภาพยนตร์และโทรทัศน์ชาวเม็กซิโก ฮาเยกเป็นชาวเม็กซิโกคนแรกที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงเม็กซิโกที่โดดเด่นที่สุดในฮอลลีวูดตั้งแต่นักแสดงหนังเงียบอย่างโดโลเรสเดลริโอ เธอยังเป็นนักแสดงหญิงคนที่ 2 จาก 3 ของชาวลาตินอเมริกาที่ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์สาขานักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม Salma Hayek จุดสูงสุดของความงาม ฝีมือ และความสง่างาม เธอคือนักแสดงสาววัย 56 ปี แต่เธอกลับดึงดูดผู้ชม ด้วยการแสดงอันน่าหลงใหลและเสน่ห์เหนือกาลเวลา ในเม็กซิโกเธอเปิดตัวการแสดงครั้งแรกในเทเลโนเวล่าทางโทรทัศน์เรื่องเทเลซ่า 1989 ถึง 1991 และได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลเอเรียลด้วยบทบาทในภาพยนตร์อย่าง Desperado 1995 From Dusk Till Dawn 1996 จนมาถึงฟรีด้า 2002 ที่ทั้งตัวหนังและตัว Salma Hayek เอง ประสบความสำเร็จได้เข้าชิงออสการ์ถึง 6 สาขา รวมถึงนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยม และมีบทบาทในภาพยนตร์ทั้งเรื่อง Grown Up ในปี 2019 เธอได้รับบทอาจากภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่อง The Eternal ในปี 2020 และ Magic Mike Last Dance 2023 อันดับที่ 6 Amy Adams Amy Adams เกิดเมื่อวันที่ 20 สิงหาคม 1974 ในเมืองวินเซนซาประเทศอิตาลี เธอเป็นนักแสดงสาวสวย ชาวอเมริกัน วัย 48 ปี แต่ยังดูสวยและร้อนแรง เธอได้รับเลือกให้ติดอันดับนักแสดงหญิง ที่มีรายได้สูงที่สุดในโลกถึง 3 ครั้ง เธอเป็นที่รู้จักทั้งจากบทบาทตลกและละคร เธอได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์ 6 รางวัล รางวัล British Academy Film Award 7 รางวัล และรางวัล Primetime Emmy Award 2 รางวัล รวมถึงรางวัลลูกโลกทองคำ 2 รางวัลอีกด้วย เธอเคยแสดงในภาพยนตร์ฮิตหลายเรื่องในวงการฮอลลีวูดเช่น Catch Me If You Can 2002 Arrival 2016 The Muppets 2011 Enchant 2007 American Hustle 2013 The Fighter 2010 The Master 2012 Justice League ของแซ็ก สไนเดอร์ 2021 Man of Steel 2003 และ Justice League 2017 Amy Adams เป็นชื่อและหน้าตาที่โด่งดังของวงการฮอลลีวูด หลายคนคลั่งไคล้ความงามของเธอ อันดับที่ 5 Priyanka Chopra Priyanka Chopra เกิดเมื่อวันที่ 18 กรกฎาคม 1982 เธอเป็นนักแสดงหญิงชาวอินเดีย เธอมีชื่อเสียงทั้งในประเทศอินเดียและสหรัฐ เธอมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก จากการแสดงนำในละครโทรทัศน์เรื่องควันติโก แก๊งมือปราบพิฆาตทรชน นอกจากนี้เธอยังเป็นนักร้อง ผู้สร้างภาพยนตร์ และยังเป็นนางแบบอีกด้วย ภาพยนตร์เด่นๆของเธอ ที่ทำให้เธอมีชื่อเสียงในประเทศอินเดียคือดอน นักฆ่าหน้าหยก และดอน 2 นอกจากนี้เธอยังเป็นเจ้าของตำแหน่งมิสเวิลด์ 2000 ที่ประเทศอังกฤษ และในปี 2007 ปริยังกาได้เป็นนักแสดงรับเชิญในเรื่องโอมซานติโอม อีกด้วย ดาราคนสำคัญในบอลิวูดได้สร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง เป็นดาราแถวหน้าในฮอลลีวูดในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เธอยังติดอันดับผู้ทรงอิทธิพลที่สุดในโลก จากนิตยสารไทม์นิตยสารฟอร์บจัดให้เธอเป็น1 ใน 100 ผู้หญิงที่ทรงอิทธิพลของโลก และล่าสุดเมื่อปี 2022 ที่ผ่านมา สำนักข่าว BBC จัดให้ชื่อของโจป้าติดอันดับผู้หญิงแห่งปีด้วย และมีส่วนร่วมในกิจกรรมทางสังคม เช่น การปกป้องสิ่งแวดล้อม และสิทธิสตรี ผลงานของเธอในฮอลลีวูดเช่น We Can Be Hero 2020 Baywatch 2017 ในปี 2023 เธอได้แสดงภาพยนตร์เรื่อง Love Again 2023 และ Citadel 2023 รับชมได้ทางวิดีโอพาม อันดับที่ 4 Charlize Theron Charlize Theron เกิดเมื่อวันที่ 7 สิงหาคม 1975 ในเมืองเบโลนี ประเทศแอฟริกาใต้ เธอเป็นนักแสดงและโปรดิวเซอร์สาวสวยชาวแอฟริกาใต้ และอเมริกันอายุ 47 ปี เธอเป็นนักแสดงหญิงที่ได้รับค่าตอบแทนสูงที่สุดในโลก และได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย เช่นรางวัลออสการ์ และรางวัลลูกโลกทองคำ เธอถูกรวมอยู่ใน 100 บุคคลสำคัญที่สุดในโลก โดยนิตยสารไทม์ในปี 2016 Charlize Theron ประสบความสำเร็จในการแสดงที่น่าทึ่ง ได้รับการยกย่องจากนักวิจารณ์และการยอมรับจากเพื่อนร่วมงาน แนวคิดวิธีการแสดงที่ไม่ธรรมดาของเธอ แสดงให้เห็นถึงความสามารถของเธอ ในการนำตัวละครที่ซับซ้อนมาสู่ชีวิตอย่างลึกซึ้ง เธอกล้าที่จะรับงานแสดงในหลายบทบาท และเล่นบทบาททุกประเภทและยุคสมัย ใน Mad Max Fury Road 2015 Atomic Blonde 2017 หรือใน Monster รับบทเป็นผู้หญิงที่ได้รับการบาดเจ็บที่ต้องการการให้อภัย ชาลิสดึงดูดผู้ชม ด้วยการแสดงความมุ่งมั่น และความเก่งกาจที่ไม่มีใครเทียบได้ นอกจากบทบาทของเธอในภาพยนตร์เรื่อง Fast X ที่เพิ่งออกมาฉายไม่นาน ก็โดดเด่นไม่แพ้กัน อันดับที่ 3 Anne Hathaway Anne Hathaway เกิดเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายน 1982 ที่นครนิวยอร์ก สหรัฐอเมริกา เธอเป็นนักแสดงสาวชาวอเมริกัน ผู้ได้รับรางวัลมากมาย รวมถึงรางวัลออสการ์ รางวัลบัฟตา รางวัลลูกโลกทองคำ และรางวัลพรามไทม์เอมมี่ เธอเป็นหนึ่งในนักแสดงหญิงที่มีรายได้สูงที่สุดในโลก ในปี 2015 ภาพยนตร์ของเธอทำรายได้กว่า 6.8 พันล้านดอลลาร์สหรัฐทั่วโลก และยังปรากฏตัวอยู่ในรายชื่อคนดัง 100 คนของฟอร์บในปี 2009 วัย 40 ปี Anne Hathaway เป็นชื่อที่รู้จักกันดีในวงการฮอลลีวูด บทบาทที่โดดเด่นของเธอคือภาพยนตร์เรื่อง The Princess Diary ปี 2001 ซึ่งเธอรับบทเป็นมีอา เทอร์โมโพลิส ซึ่งความน่ารักของเธอออร่าพุ่งออกมา แม้แสดงเป็นสาวน้อยสุดเฉิม หลังจากนั้นเธอก็ได้แสดงภาพยนตร์มากมายหลายเรื่อง จนกระทั่งโด่งดังขึ้นอีกครั้งในภาพยนตร์เรื่อง The Devil Wears Prada 2006 ในปี 2008 แอนได้มีโอกาสแสดงภาพยนตร์เรื่อง Get Smart ที่สลัดคราบเจ้าหญิงและสาวมั่นไปอย่างเห็นได้ชัด ในภาพยนตร์เรื่อง One Day 2011 แอนได้มีการเปลี่ยนทรงผมของเธอไปไปมามาแต่ไม่ว่าทรงไหนเธอก็ดูสวยสดใสอยู่ดี หลังจากนั้นแอนก็รับบทในภาพยนตร์เรื่อง The Dark Knight Rises 2011 Alice Through the Looking Glass 2016 และอื่นๆอีกมากมาย เห็นได้จากผลงานคุณภาพอันหลากหลายที่แอนสร้างขึ้น สามารถเรียกได้ว่าเธอเป็นนักแสดงคุณภาพที่มีทั้งความสามารถ ความ perfect และความทุ่มเทอย่างเต็มเปี่ยมอย่างแท้จริง อันดับที่ 2 โมนิก้า เบลลุชชี โมนิก้า เบลลุชชี เกิดเมื่อวันที่ 30 กันยายน 1964 เป็นนักแสดงและนางแบบชาวอิตาลี เกิดที่เมืองซิตาดิกัตเตโล แคว้นอุมเบีย ทางตอนกลางของอิตาลี เป็นหนึ่งในชื่อที่โด่งดังที่สุด เธอปรากฏตัวในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์หลายเรื่อง โมนิก้า เบลลุชชีเริ่มมีผลงานการแสดงภาพยนตร์ตั้งแต่ปี 1992 แสดงเป็นตัวประกอบของเจ้าสาวของแดร็กคิวล่าในภาพยนตร์เรื่องแดร็กคิวล่าเริ่มมีชื่อเสียงที่เป็นที่รู้จักจากบทบาทในภาพยนตร์มาเลนาผู้หญิงสะกดโลก และบทบาทที่เป็นที่จดจำคือบทเพอร์ซิโฟเน่ใน The Matrix Reload และ The Matrix Revolution และบทแมรี่แม็กดาลีนใน The Passion of the Christ ในปี 2015 โมนิก้า เบลลุชชีได้รับเลือกให้แสดงในองค์กรลับดับพยัคฆ์ร้าย 007 ภาพยนตร์ในชุดเจมส์บอนด์โดยเธอจะเป็นเจ้าสาวบอนด์ที่มีอายุมากที่สุด โมนิก้า เบลลุชชีแม้จะอายุ 58 ปีแล้ว แต่ก็ยังดูสวยและฮอตมาก ถึงกระนั้นก็ยังคงเห็นเธอทำงานในภาพยนตร์ ล่าสุดในเดือนเมษายนปี 2023 เธอแสดงภาพยนตร์เรื่องมาเฟียมัมม่าอีกด้วย อันดับที่ 1 Angelina Jolie คิดว่าคนรักภาพยนตร์ฮอลลีวูดทุกเรื่อง รู้จัก Angelina Jolie เป็นชื่อที่โด่งดังที่สุดในวงการภาพยนตร์ฮอลลีวูด Angelina Jolie เกิดเมื่อวันที่ 4 มิถุนายน 1975 ในลอสแองเจลิส แคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกา เป็นนักแสดงสาวชาวอเมริกัน วัย 48 ปี เธอได้รับรางวัลหลายรางวัล รวมถึงรางวัลออสการ์ และรางวัลลูกโลกทองคำ3รางวัล และได้รับการโหวตให้เป็นนักแสดงที่มีรายได้สูงที่สุดของฮอลลีวูดหลายครั้งโจลีเปิดตัวครั้งแรกในภาพยนตร์เรื่อง Looking to Get Out ในปี 1982 โดยแสดงกับพ่อของเธอ จอห์นไวท์ 10 ปีต่อมา อาชีพภาพยนตร์ของเธอได้เริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ โดยการถ่ายทำภาพยนตร์ต้นทุนต่ำ ไซบอร์ก 2 1993 จากนั้นเธอก็ได้แสดงในภาพยนตร์บล็อกบัสเตอร์หลายเรื่อง แฮกเกอร์ในปี 1995 ภาพยนตร์ยอดฮิต10อันดับแรกของเธอได้แก่ Girl Interrupted 1999 Pushing Tin 1999 Changeling 2008 The Tourist 2010 Mr. and Mrs. Smith 2005 Maleficent 2014 Wanted 2008 Hacker 1995 Eternal 2021 และ Lara Croft Tomb Raider 2001 ตั้งแต่อายุ 90 ที่การแสดงและความงามของ Angelina Jolie ทำให้ผู้ชมหลงใหล ดวงตาที่มีเสน่ห์ ความงามที่มีเสน่ห์ และทัศนคติที่มีเสน่ห์ของเธอทำให้เธอกลายเป็นบุคคลระดับโลก แม้เธอจะมีอายุ 48 ปี แต่เธอก็ยังดูเยาว์วัยด้วยความสวยสดใส และมีเสน่ห์ที่ดึงดูดใจ ความงามนิรันดร์ของ Angelina Jolie เกิดจากหลายสิ่ง ใบหน้าที่มีเสน่ห์ สีผิวที่เนียนขาวใส และรอยยิ้มที่สดใสของเธอ ช่วยเพิ่มความน่าดึงดูดใจที่ไม่แก่ของเธอ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับ 10 นักแสดงหญิงที่สวยที่สุดในปี 2023 ที่มีอายุ 40 ปีขึ้นไป หากชอบแนวทางในการทำคลิป กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ